สวัสดีครับ
เปิด
ผม
เปิดพัดลมให้แม่เดิน
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ นิรันดร์เองนะครับ
วันนี้พัดลม
แล้ววันนี้เรามาเล่นเกมผจญภัยชื่อว่าเกม Mini World Block R นะครับ เราเล่นกันเลย ผมได้เตรียมไว้สักนิดหนึ่ง อาจจะคงไม่นิดแล้วแหละ เนี่ย ได้เนื้อวากิวมากินแล้ว กินก่อนหิวมาก
เวลาเล่นก็ลองบอกว่าทำไมมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ลองเล่าว่าเออเราทำอะไรทำไมต้องเก็บตอนนี้เพื่ออะไรประมาณนั้น เหมือนเล่นกับเพื่อนอะ
ไม่อะไรหรอก NPC ตกน้ำไม่เป็นไรหรอกย้อนก็เกิดไปเรื่อยๆเต็มแมป
ก็แบบเออตัวนี้มันตายแล้วเอออะไรเงี้ย
ใครมันมาเล่นไม่มีจุดเขียวๆอยู่ด้านนอก ใครมันเล่น อาจจะบั๊ก อาสคริปจอรออะไรเด็ด วอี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 วอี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  อิชิโมโกไลเด็ดวอีอีอี เอชิโมโกไรเดต โอ้ยใกล้มืดแล้วเราไปนอนก่อนทุกคน ไปนอน บ้านเราอยู่กลางแม่น้ำ เจ้าพระยา โอเคน่ารักกันดี แต่ตื่นแล้ว ทำงานต่ออัดเลย ว่าไอ้พวกนี้ไม่ต้องแหละ ช้าเกินไป ไปทิ้งเลย เอชชิโมโกไรเด กะว่าจะทำเป็นห้องไม่ละ เอชชิโมโกไรเด ว่าอี ว่ะ บล็อกหมดไม่เป็นไรใช้บล็อกม่วงแทน เดี๋ยวอีก ตัว นี้แทนก็ได้ โอเค เรามีหน้าต่างแล้ว นี้ก็ดีกว่า ต่อไป เราก็ไปเอาดิน ดารี บางครั้งก็อาจจะมีเงียบก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะเอาดินไปเยอะๆเลย เราก็จะขุด ดิน แล้วก็จะขุดทราย เฮ้ย มันขึ้นมาได้ด้วย คิดดูโหดเกิน โมโก เอจิกิโมโก หรือว่าที่เหลือต้องตัดแล้วแหละ ทำไมมัน อยากกินสีเข็ม อยากกินกว่า100 เข็มอีก
น้ำกูแช่ไว้มึงก็กินแล้วก็ทิ้งไม่ยอม หน้าเคาะกระบาลเลยวะ มึงจะกินทำไมเนี่ย
วิ่งไปแช่พ่อเลย ไปเร็ว เอาออกมาไม่เก็บคืนเข้าพ่อทวงทุกวัน
มึงจะไปไหนนี่ขวดนี้
วิ่งไปหาขวด
หาหน้าเบื่อพอจะกินแม่งก็ไม่มีหายแล้วหายไป2 ขวดแล้ว
ขอโทษทีเมื่อกี้ไป โดนพ่อไล่ให้ไปกรอกน้ำมานะครับ ไม่เป็นไรเรามาเล่นกันต่อ เราได้บล็อกไม้มา เอาดิน อันนี้ดีกว่า เอาหินดีกว่า บางทีมันก็ต้องใช้ความสงบนิ่ง เพื่อ ยังดี อุ๊ยเราเจอแกะ เราเก็บมาทำบาร์บีคิวดีกว่าไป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  แถวนี้ไม่มีไก่เลย มีมาทำอะไรแถวนี้ ออกดีมี กลับบ้านเราดีกว่า กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเรากันดีกว่า I in the success เข้าบ้านนอน ดีกว่า เออ เลย แต่อย่างนั้นมันก็20นาที งั้นก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ